ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนวัตกรรมพัฒนากากกาแฟที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ วิสัยทัศน์มุ่งเน้นการปฏิรูปภาคการเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสร้างความเชื่อมโยงสู่เศรษฐกิจฐานรากโดยใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น พันธกิจ เร่งรัดการถ่ายทอดอย่างทั่วถึง ทดสอบสังคมให้เหมาะสมกับพื้นที่ พัฒนาศักยภาพบุคลากร สร้างและเชื่อมโยงเครือข่ายภาคการผลิตสู่การตลาด พัฒนากากกาแฟที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมตามแนวทางไม่เพียงการจัดการขยะอย่างเปลือกกาแฟให้เกิดประโยชน์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงจัดการของเสียจากกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่ต้นน้ำและบำบัดน้ำเสียจากการแปรรูปกากกาแฟอีกด้วย เพื่อสอดคล้องกับทิศทางการดำเนินการธุรกิจของ โอ อาร์ ที่มุ่งเน้นสร้างสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ แผนผังพัฒนากากกาแฟที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม น้ำมันกากกาแฟ สามารถเป็นสารลดแรงตึงผิว ไบโอดีเซล กลีเซลลอส น้ำมันหล่อลื่น พลาสติกชีวภาพ เส้นใยและน้ำตาล สารออกฤทธิ์ชีวภาพ คาร์โบไฮเดรต เส้นใย การใช้ประโยชน์กากกาแฟนะครับ สบู่จากกากกาแฟ แก้วที่ทำจากกากกาแฟ ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในตู้เย็น นำไปขัดผิวหน้าและผิวกายได้ คืนสภาพหม้อหรือกระทะครับ การพัฒนาชุมชนด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี หนึ่ง พันธุ์พืช มรดกชุมชน สอง ความมั่นคงทางอาหาร สาม สมุนไพรอินทรีย์ เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากและนับเป็นตัวอย่างที่ดีที่ช่วยยืนยันว่าหากลงมือทำอย่างจริงจัง ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นได้ ซึ่งให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมในทุกกระบวนการของธุรกิจ การลงมือทำอย่างเป็นรูปรูปธรรมและจริงจังยังนับเป็นส่วนสำคัญของการผลักดันให้เกิดการผลิตและการบริโภคที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม รวมถึงส่งเสริมให้ผู้บริโภครวมตระหนักถึงเรื่องนี้ อันนี้รายชื่อสมาชิกกลุ่มนะครับ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ Thank you love you.